นี่รถโหดผมว่าสีฟ้าเนี่ย ไอ้สีม่วงนี่รถแจกฟรีจำได้ ไปครับ ไปครับ เอ้ย กดผิด ชิบหาย กดผิด งานเข้าเลย ไปครับ ไปครับ วิ่งครับโอ้ นี่แน่ หงอ เกะกะโอ้ย ไอ้พวกนี้มันทำอะไรกันวะ เออ เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป รถแม่งโคตรใส่ เออ เอา โคตรมั่วเลยตอนนี้ อ๋อ โอ้ย ไอ้โค้งตรงนี้ไม่ประจำเลยนะ ตีโค้งไม่พ้น ให้ตายเถอะ โอ้ย ตีโค้งไม่พ้น เกือบชน โค้งเมื่อกี้ใครเป็นบ้าง โค้งไม่พ้น โอ้ย ตรงนี้ก็ไม่พ้นอีก ให้ตายเถอะ อะไรวะเนี่ย ไปครับ อืม ล่วงไหม ล่วงไหม โอเค บินไปเลย แม็กนัม โอเค อือหือ เกือบไม่ได้ โอเค ยังได้อยู่ อือหือ อือหือ โอเคครับ เราใช้ double boost ไม่ได้ โอเค รอบนี้แหละ งืด ทำไมใช้ ซี วี วี ไม่ติดอีกแล้ววะ อ๋อ เรากด double boost ไม่ติด อือหือ มาครับ ไปครับ โอ้ย ไอ้โค้งนี้แล้วแม่งเลย มา มา เอาให้ตรง ตรงนี้ไม่ตรงไม่ได้ อือหือ เกือบ ไปดิ มาแซงเฉย ดีฟ โคตรสวย รอบนี้สวย เลยเลยไปเลย เลยป้ายไปนิด ไป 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 รถคันนี้มันลื่นมากอะ เวลา เวลาตอนดิฟที อืม อืม ไปครับ อ๋อ จะมาสอนท่า ถอนไม่ได้ กดใช้ไม่ติดสักท่า ทำไม ทำไมในสนามซ้อมมันกดติดประจำเลยวะ ไม่เข้าใจ เอ้า มันวิ่งทะลุเราไปได้ไงวะ โอเค ไปสอนในสนามซ้อมก็ได้วะ สนามจริงไม่เคยกดติดเลย งอ รถคันนี้แม่งโคตรเท่ ซื้อมาเพราะความเท่โดยเฉพาะ คันนี้มันเลี้ยวลื่นดีนะ เลี้ยวแบบกด กดลากยาวได้ ได้ ได้เหรียญอะไรวะ สนามพิกกี้ ไม่มีใครเร็วกว่าฉันแน่นอน เอานี่เราเร็วสุดแล้วเหรอ งอ ไปรับเหรียญก่อน เนี่ยไม่รู้ว่ามีอะไรค้างอยู่หนึ่งอันนะ ไม่เข้ากดไม่ได้สักอันเลยเนี่ย มันขึ้นใครเป็นบ้างว่ามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นหนึ่งตลอดเลย แต่เข้าไปไม่มีอะไรเลย เข้าไปไม่มีอะไรให้กูกดเลย เนี่ยมีอันสว่างสว่างอย่างนี้ก็กดไม่ได้นะ กดไม่ได้เห็นปะ ไม่รู้ว่าว่ามันอะไรของมัน นี่ก็สว่างเหมือนกัน กดไม่ได้ ก็ยังขึ้นบวกหนึ่งตลอด ไม่รู้บั๊กหรือเปล่า ไม่เป็นไร เราไปสนามซ้อมกัน ท่านี้เราสะสม เราต้องฝึกให้ชำนาญให้ได้อะ ไม่งั้นเราจะเล่นสู้เขาลำบาก ตอนแรกสูงๆ นี่ไง คือเราต้องกด double boost ให้ติดให้ได้ก่อนมั้ง อย่างนี้เป็นต้น อ๋อ เนี่ยเออติดแล้วเนี่ย เมื่อกี้กดไม่ติดได้ไงวะ เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ อือหือ เราต้องกดท่าสไลด์ให้ติด งอ โอเค มันต้องสไลด์ลากยาวๆหน่อย อ่ะ ลากยาว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แม่งไอ้ไม่ติด เดี๋ยวกดไปโดน ไม่ไม่ติด ไม่ติดอีกอะ เอาท่านี้ไปโชว์ก่อนท่าหนึ่งอะ นี่เลยครับ ท่านี้ครับ ควิกบูท อือหือ อ๋อ นี่ ท่าดิฟโชว์สาวท่าเมื่อกี้ อ๋อ ก็ติดนี่ว่ะ เออ โอเค ติดละ ทำไมสนามจริงกดไม่ได้อย่างนี้บ้างวะ นี่โชว์ท่าไม้ตายรับให้ดูครับ ท่านี้ครับ เลี้ยวซ้าย แล้วกดดิฟสองทีครับ นี่ควิกบูท ทำไมฮะ กดดูโอ้ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ ควิกสองที นี่จะได้ท่าบูทท่านี้มา ท่าโชว์สาว โอเคครับ กดติดสักที วันนี้ก็มาแค่นี้แหละ สอนท่าดิฟโชว์สาวกับ ซี วี วี ถ้า ซี วี วี ผมว่ายังกดไม่คล่องเท่าไหร่ ตัวหนึ่งรอบ โอเคนะครับ ฝือ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ นี่ อย่างนี้ ท่านี้กดไม่ยากอีกท่าหนึ่งอ่ะ อ่ะลองกดอีกท่าหนึ่งดีกว่า งือ นี่ โอเค กดติดแล้ว ติดบูทอย่างนี้ครับ นี่ครับ ติดเข้าไปครับ โอ้โห อ๋อ นี่ โอเค ต้องฝึกบ่อยๆอะครับ ไม่งั้นไม่ชิน ต้องฝึก เกมแนวนี้มันต้องฝึกหลายอย่าง ท่านี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราชนะ แต่ว่าสนามด้วยแหละ เราต้องวิ่งบ่อยๆครับ วิ่งรอบเดียวจำเส้นทางไม่ได้ อืม โอเคครับ ไว้เจอกัน See you again next week.